โอ๊ยเจ็บ เออเจ็บอ่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับกัสนะครับในช่อง busgobogus Channel ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยครับก็จะเป็นการเปิด playlist ใหม่นะครับ เฮ้ย playlist ใหม่อีกแล้วเหรอวะ ใช่ครับเป็น playlist ใหม่นะครับซึ่ง playlist นี้เนี่ยครับก็มีชื่อว่ากัสรีวิว แต่บอกก่อนเลยนะครับว่า playlist นี้เนี่ยครับการรีวิวเนี่ยจะไม่ได้มารีวิวแค่อะไรที่มันเป็นบิวตรง beauty หรือว่าแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องสำอางนะครับ skincare หรือว่าอะไรเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับหน้าอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะมารีวิวทุกอย่างบนโลกนี้เลยนะครับผมอย่าง อี พี นี้เนี่ยนะครับเป็น อี พี แรกนะครับเราก็ต้องไม่ธรรมดาถูกปะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนี่เลยปิดด้านปิดด้าน นี่นะครับยาสีฟัน เฮ้ยจำแปรงฟันให้ดูเหรอวะ ไม่ใช่นะครับเราไม่ได้เอามาแปรงฟันให้ดูนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแปรงจมูก <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วยาสีฟันอันนี้เนี่ยครับที่บ้านกาจะคือไม่ได้ใช้เป็นประจำหรอกแต่ว่าอยู่ๆนะครับวันนั้นแม่ก็ซื้อมาเราก็เลยแบบว่าเออไปเปิดนงเปิดเน็ตอะไรอย่างเงี้ยดูใช่ปะแล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ยเขาสามารถเอามาขัดสิวเสี้ยนได้ เราก็เลยเกิดความเล่นสนุกนะอยากจะเอามาขัดบ้างนะครับแต่ว่าขัดธรรมดาไม่ได้ไงก็คือต้องเอามาทำคลิปด้วยก็เลยเปิด playlist ใหม่ไปเลยเป็นไงง่ายไหมเออง่ายดีเนาะซึ่งยาสีฟันอันนี้คืออะไรยาสีฟันอันนี้เนี่ยครับคือยาสีฟันคอนตีเดนเอ๊ะอะไรนะคอนไม่ใช่ดิเดนติคอนเออยาสีฟันเดนติคอน คิว เท็น เดนติคอน คิว เท็น plus Bamboo Salt นะครับเดนติคอนเนี่ยก็คือชื่อของแบรนด์เขานะครับก็คือยาสีฟันเดนติคอนนะครับ คิว เท็น เนี่ยเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วยแล้วก็ plus นะครับตรงนี้เนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะก็คือว่า plus bamboo salt นะครับ bamboo salt คืออะไรแปลออกกันไหม bamboo salt bamboo อ่ะไม่ใช่ bamboo salt ก็คือว่าไผ่นะครับเกลือไผ่เกลือไม้ไผ่ใช่เกลือไม้ไผ่เออซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับเขาก็เป็นยาสีฟันธรรมดาเนี่ยแหละสามารถเอามาแปรงฟันได้ตามปกตินะครับแล้วเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับจะช่วยนะครับบำรุงแบบเหงือกอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเว้ยแล้วก็ทำให้ลมหายใจลมหายใจอะไรลมหายใจของเราเนี่ยหอมสดชื่น ซึ่งถามว่า bamboo salt คืออะไรรู้ไหมก็คือไม่รู้เดี๋ยวขออ่านให้ฟังแบบเร็วๆแล้วกันนะ
Bamboo salt ก็คือเกลือไม้ไผ่ เป็นกระบวนการผลิตที่สืบทอดมามากกว่า หนึ่งพัน ปีในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี โดยการนำเกลือไปเผาในกระบอกไม้ไผ่
ที่ปิดด้วยโคลนณอุณหภูมิ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส
กระบวนการดังกล่าวทำให้ได้เกลืออันอุดมไปด้วยแร่ธาตุมากกว่า เจ็ดสิบ ชนิด ได้แก่ แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกซีแมกนีเซียม ธาตุเหล็ก ทองแดง โพแทสเซียม แล้วก็ซิงค์ด้วย
เออเป็นต้นนะฮะว้าวโคตรเยอะอะอ่ะแต่ใดๆก็แล้วแต่เราไม่ได้สนใจพวกนั้นนะแล้วเราก็ไม่ได้จะเอามาขัดฟันให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอามาขัดจมู ก โดยสิ่งที่เขาบอกเนี่ยครับให้เราเตรียมเนี่ยก็จะมียาสีฟันเดนติคอนของเขานะครับแล้วก็จะมีแปรงสีฟันอันนี้นะครับแล้วก็จะมีถ้วยหนึ่งถ้วยนะครับพร้อมกับนมนี่คือใส่นมไปแล้วนะข้างในเห็นปะเออเนี่ยนะครับก็จะใส่นมแต่ไม่รู้ว่ามันจะเยอะไปไหมนะแล้วก็มีนี่ครับก็คือช้อนนะครับช้อนชาเขาบอกว่าเรื่องราวนะครับก็คือว่าให้ใส่ให้บีบไอ้ตัวเนี้ยก็คือยาสีฟันเนี่ยครับลงไปเฮ้ยอันนี้เขาเรียกช้อนชาปะช้อนชาใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่เนาะเฮ้ยแล้วมันมีช้อนอย่างอื่นไหมอันเนี้ยปกติเอาไว้กินกาแฟ ทำไมมันไม่ออกอ่ะ เอ้ามันมีฟอยล์อยู่ข้างใน โอเคแกะเสร็จแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะบีบยาสีฟันเนี่ยครับลงไปอันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งช้อนชาถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะ บีบลงไปนะครับผม yeah อุ้ยหอม อุ้ยติดจมูกปะเนี่ยกลิ่นเหมือนยาสีฟันอ่ะก็ยาสีฟันปะวะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรานะครับก็จะเอามาผสมกับนมนะครับที่อยู่ในนี้เฮ้ยทุกคนกันว่านมมันน่าจะเยอะไปอ่ะทำไงดีอ่ะเทออกอ่ะเสียดายอ่ะกินแล้วกัน น่าจะได้แล้วแหละอ่ะเดี๋ยวเรานะครับก็จะผสมตัวยาสีฟันนะครับลงไปในนี้เลยแกมันไม่ออกอ่ะ เดี๋ยว ขูดก่อนเสร็จแล้วเนี่ยครับเขาก็ให้กวนเข้าด้วยกันครับแกมันไม่ค่อยละลายอ่ะทำยังไงดีอ่ะแต่มันก็โอเคนะก็พอได้อยู่โอ้ยโต๊ะเลอะไปหมดแล้วเด้อ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามาถูจมูกกันเลยนะครับจริงๆกันว่าให้มันเป็นก้อนๆเกาะตรงแบบปลายปลายแปรงอย่างเงี้ยหน่อยก็ดีเหมือนกันนะเออแกนี่มันคอนเทนต์พีชีพเลยนะเว้ยถ้าจมูกพังเนี่ยต้องช่วยกันรับผิดชอบนะยังไงจังหวะนี้คือต้องกดไลค์แล้วไหมต้องกดไลค์กดแชร์กด sub ให้หน่อยแล้วไหมเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ตื่นเต้นปะล่ะ <laughs> เอากระดาษทิชชู่รอไว้ก่อนเดี๋ยวว่าเลอะแน่เลยเนี่ยเอานะเริ่มแล้วนะหนึ่งสองสาม โอ๊ย <laughs> เฮ้ยคือกลิ่นมันหอมเว้ยจริงๆทุกคนคือเอาจริงๆแปรงเนี่ยควรที่จะให้เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันนุ่มกว่านี้นิดนึงนะอันนี้คือแปรงที่ไม่ได้ใช้แล้วนะก็เลยแบบลองเอามาดูนะแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าอยากจะทำจริงๆอ่ะเอาแปรงที่มันขนนุ่มๆหน่อยก็ได้นะ จะออกไหมวะ ลุ้นเหมือนกันนะนี่ถูถูถูลงมาแบบข้างๆซอกๆหน่อยก็ได้นะทุกคนนะแค่มันออกไหมวะ ตอนนี้คือเย็นจมูกไปหมดแล้วอะ โคตรเย็นน่ะ โอ๊ยเจ็บ เออเจ็บอ่ะ เขาบอกว่าให้ถูเนี่ยสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอนะ เฮ้ยนี่กูรอบไปห้านาทีแล้วนะเนี่ย เอาแล้วไง โอเคครับทุกคนกันว่ามันน่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างน้ำเปล่าออกก่อนนะฮะเดี๋ยวมาครับผม โอเคกลับมาแล้วทุกคนขอเช็ดจมูกก่อนเป็นไงบ้างจมูกยังอยู่ดีไหม มันเป็นคอนเทนต์พีชีพมากอะบอกเลย เฮ้ยคือมันก็ออกเยอะอยู่นะทุกคนนะเออเดี๋ยวจะใส่ภาพ insert เอาไว้ให้ดูแล้วกันนะครับผมระหว่างแบบก่อนใช้กับหลังใช้แบบ before after เป็นยังไงอะไรยังไงนะก็สำหรับสิ่งที่เห็นนะก็คือว่ามีความรู้สึกว่ามันออกนะพวกแบบตรงแถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยมันออกนะแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็ออกเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งแถวแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยคือมันจะค่อนข้างที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิวเซียนที่ค่อนข้างใหญ่อ่ะแล้วมันก็แบบหนาฝังลึกอะไรเงี้ยเพราะว่าการไม่ค่อยแบบลอกสิวเซียนเท่าไหร่เงี้ยมันก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะพวกที่แบบเป็นเม็ดใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกว่าเม็ดปะเออแบบอันใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ต้องหมั่นทำบ่อยๆนั่นแหละนะทุกคนสักประมาณแบบอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็พอแล้วเนาะเอออาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะเพียงพอนะโอเคโดยสรุปวันนี้นะครับยาสีฟันเดนติคอนเนี่ยก็สามารถที่จะเอาสิวเซียนจากจมูกเนี่ยครับออกได้จริงนะก็ถือว่า happy นะครับผมแต่ว่าเออซื้อที่ไหนได้บ้างวะเดี๋ยวขอ search แป๊บ อ่ะตอนนี้นะเว็บที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมี Lazada Lazada มีวัตสันมี Tops Supermarket ไม่ใช่เขาเรียกว่า Tops Market ปะ Tops Market มี Tops ออนไลน์ก็มีซูรุฮะซูรุฮะตรงสยามอะตรงทางข้ามระหว่างสยามเซ็นเตอร์พอยต์กับคือตรงอยู่ตรงสยามร้อนอ่ะนึกออกใช่ไหมเออร้านที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะซูรุฮะเออนั้นก็มีแล้วก็มัตสึคิโยะก็มีมัตสึคิโยะคือที่เป็นร้านเหลืองๆที่แบบชอบอยู่ในเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นร้านขายของญี่ปุ่นอ่ะเออมีบูธก็มีบูธก็มีครับทุกคนอ๋อจริงๆคือเขามีสองสูตรด้วยนะอันนี้มันเป็นสูตร คิว เท็น ใช่ป่ะแล้วก็สูตรธรรมดามันจะเป็นสีน้ำเงินก็ลองไปดูนะครับผมเออก็ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวกัสใส่รายละเอียดเอาไว้ใน description แล้วกันแล้วก็ใส่แบบพวกวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ใน des แดนแดนแดน เอาไว้ให้ใน description อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมก็สำหรับใครนะครับอยากให้การรีวิวอะไรอีกนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง busgobogus Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะฮะบ๊ายบายฮะสวัสดี ได้ยินเสียงแมวปะ ได้ยินเสียงแมวไหม ได้ยินไหม ไอ้เงิน เงียบๆ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ